สวัสดีครับ วันนี้จะออกมาขอระบายหน่อยนะครับ เรื่องกฎหมายคาด belt กับไอ้คาร์ซีทนะครับ เอากฎหมายคาด belt ก่อนเนาะแม่งไอ้กฎหมายห่วยแตกอะไรประมาณพวกเนี้ยนะฮะ คือพวกผมเนี่ยประชาชนคนตาดำๆธรรมดาธรรมดาจนๆอย่างพวกผมเนี่ย มีรถแคปนะครับ ต้องบอกคนที่มีรถแคปนะครับ ผมซื้อรถแคปมาเนี่ยก็เพื่อมาใช้ในครอบครัวนะฮะ ครอบครัวก็ครอบครัวเล็กๆสองคนสามคนสี่คนนะฮะรถแคปมันก็มันก็ไปได้นะครับ ในชีวิตประจำวันเนี่ย ถ้ารู้อย่างนี้แม่งซื้อสี่ประตูมาแล้วนะครับ รู้รู้อย่างนี้แม่งซื้อสี่ประตูมาแล้ว แม่งรถแคปแม่งนั่งได้แค่สองคนนะฮะกฎหมายบ้าบอคอแตกเพิ่งมาบังคับ จะมาบังคับใช้วันที่ห้านี้นะฮะ คือรถแคปเนี่ยเขาไม่ได้มี belt มาให้ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นนะฮะแล้วพวกผมประชาชนคนตาดำๆธรรมดาเนี่ยจะทำยังไง จะทำยังไงกันนะครับ พวกคุณตั้งกฎหมายมาต้องเห็นใจตรงนี้ด้วยนะครับ สร้างกฎหมายขึ้นมาเพื่อที่จะให้พวกคุณเนี่ยหาเงินกันได้ง่ายขึ้น กรมการรีดไถของพวกคุณเนี่ยจะได้ง่ายขึ้น นะครับ หากินกันง่ายขึ้น แต่พวกผมเนี่ยจนลงจนลงพวกคุณก็รวยขึ้นรวยขึ้นนะครับพวก พวกคนที่บังคับใช้กฎหมายได้นะครับ ไอ้คนร่างกฎหมายนี้มาแม่งก็ห่วยแตกชิบเป๋งนะครับ ผม ไม่คิดถึงเลยคิดแต่จะหาเงินให้พวกคุณง่ายขึ้นนะครับ แม่ง คิดถึงชีวิตประจำวันนะครับ ชีวิตจริงนะครับเขาใช้กันยังไงนะฮะ รถมีแคป ซื้อมาเขาก็ไม่ได้มี belt มาให้นะฮะ บ้านตาดำๆคนตาดำๆก็ ไปได้สามคนสี่คนก็ไปกันได้นะครับ แม่งนี่พวกคุณจะจับซะแล้วนะครับ พวกคุณคิดจะจับอะไรก็จับได้ทุกวันนี้ กฎหมายมันอยู่ในมือของพวกคุณ คุณอยากจะจับอะไรมันมันไม่ได้อยู่ที่กฎหมายเลย มันอยู่ที่พวกคุณ ไม่ได้หนึ่งก็จะเอาสองไม่ได้สองก็จะเอาสามไม่ได้สามก็จะเอาสี่เนี่ยคือ คือ ความเป็นจริงของตำรวจทุกวันนี้เลยตำรวจจราจรทุกวันนี้เลยนะครับ ไม่ได้อย่างจะเอาอย่างไม่ได้นู่นจะเอานี่ไม่ได้นี่จะเอานั่นเนี่ย อันนี้คือชีวิตจริงของพวกคุณเลย นะครับ ฝากหน่อยนะครับ แล้วไอ้คาร์ซีทเนี่ย กำหนดไม่เกินหกขวบ แล้วไอ้สองขวบสามขวบก็ยังต้องนั่งไอ้สองขวบสามขวบเนี่ย ผมถามหน่อยมันห่างอกพ่อห่างอกแม่ได้แล้วเหรอผมถามหน่อยนะฮะ พ่อแม่ก็ต้องอุ้มกอดไปอย่างนี้ตลอดนะครับ แล้วรถแคปเนี่ย ลูกไม่นั่งคาร์ซีทโดนหนึ่งคดี ลูกไม่คาดเข็มขัดโดนอีกหนึ่งคดี ลูกนั่งหลังแคป นั่งไม่ได้นั่งสองคนโดนแม่งสามคดีเลยทีนี้จะทำไงครับ ปรับแม่งให้วุ่นวายเลยเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายกัน ทุกวันนี้มันหาแดกยากอยู่แล้วเมืองไทยนะครับ ฝากหน่อยนะครับ ฝากหน่อยช่วยกันหน่อยนะครับ เอางี้ไหมนะครับกรมตำรวจเนี่ยกรมตำรวจจราจรเนี่ยช่วยประชาชนหน่อย พวกผมจะเอารถแคปไป turn เป็นสี่ประตูนะฮะ มันจะได้ไม่ต้องมา ปัญหาตรงนี้ทุกวันนี้แม่งหาเงินยากนะครับ ช่วยหน่อยนะครับช่วย